สวัสดีครับ ครับ วันนี้มาพูดคุยเรื่องของ ไอ้นี่กันนะครับมือถือจีนนะครับ มือถือจีนที่เราซื้อกัน มัน โอเคไหม มีใครเข้ามาหรือยังนะครับเดี๋ยวพูดกันไปเรื่อยๆแล้วกัน ถาม ทำไมมันไม่ขึ้น ใช้ Wi-Fi วันนี้ก็เป็นสิ้นปีนะครับ ของการนี่มาแล้ว นะครับ มือถือจีนนั้นถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งแหละครับเพราะว่า คือคนต้องการเครื่องถูกนะครับคือถ้าสมมุติว่าเป็น global นะครับแล้วเข้ามาขายในไทยเนี่ยสมมุติว่าขายในไทยเนี่ยราคาตกประมาณ สี่หมื่น เนี่ยมือถือจีนอาจจะอยู่แค่ ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่น มันถูกเป็นหมื่นอ่ะถูกกว่าเป็นหมื่น แต่ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามือถือจีนเนี่ย นะครับมันจะเป็นรอมจีนถ้าส่วนใหญ่ที่เอามาขายก็คือเป็นการหิ้วมาแหละ เรื่องของซิมนะครับซิมเนี่ยใช้ได้นะครับต้องต้องเช็คดีๆบางยี่ห้อเนี่ยล็อกล็อก ล็อกซิมนะครับล็อกการใช้งาน ในต่างประเทศนะครับเพราะอาจจะใช้ได้เฉพาะในจีน เท่านั้นเองหรือบางประเทศเนี่ย บางเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่มีเครือข่ายที่ support ในประเทศไทย นะครับเราก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับ เสียงชัดเจนไหมคอมเมนต์กันหน่อย ทั้งหมด แป๊บนึงนะ อุ้ย ข้าวสี่สิบบวกสิบห้าบวก อ๋อเอาสองอัน บวกสิบบวกสิบสองหกสิบสองบาท ตอนสามแปด
แล้วขายของ
ฮะ
แล้วขายของ
ขายของก็คุยกับคนอื่น <laughs> สวัสดีครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลองเช็คดู นะครับสิบเอ็ดโหสิบเอ็ดท่านไอ้สิบเจ็ดท่านเลยเยอะมาก นะครับช่องนี้เฮียเพิ่ง เพิ่งทำ นะครับเพิ่งกลับมาทำใหม่ นะครับสามสิบคน นะครับอ่ะ มันเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเครื่องเนี้ยนะครับเป็นวันพัดนะครับสิบสาม อ่ะทุกอย่างข้างนอกอ่ะมันดูไม่ออกนะครับว่าจีนหรือไม่จีน นะครับวันพัดสิบสาม นะครับแต่มันจะเป็นดูออกอีกทีคือเมื่อเมื่อเราเข้ามานะครับ หน้าเนี้ยครับ เนี่ย มันเป็น Color โอ เอส สิบหกนะครับแล้วก็มีภาษาจีน นะเนี่ยแหละ นะครับแล้วอีกอย่างของปัญหาของมือถือจีนคือการแจ้งเตือนนะครับต่อให้คุณเซ็ตยังไงก็แล้วแต่นะครับมันมีสิทธิ์ที่การแจ้งเตือนจะไม่จะไม่เตือนนะ มีสิทธิ์จริงๆนะครับ หนึ่ง แอปธนาคารเข้าได้ไหมใช้ได้ทุกแอปนะครับแต่มันจะมีแอปธนาคารเนี่ยเช่น เฮียใช้ของแม่มณี นะครับแม่มณีเนี่ย ไม่อ่าน จำนวน เมื่อลูกค้าโอนเข้ามา คุณเคยไปจ่ายคนละครึ่งไหม แอปถุงเงินอ่ะมันจะบอกว่า เงินเข้าเก้าสิบบาทเงินเข้าหนึ่งร้อยบาท แต่ สำหรับมือถือจีน ไม่เข้าไม่ไม่เงินเข้าปกติแต่ไม่อ่านให้ฟัง นะแล้วเจออีกปัญหาหนึ่ง แอป K-Shop นะครับของกสิกร K-Shop ของกสิกรตัวเนี้ย นะครับ แจ้งเตือน แต่อ่านเป็นภาษาจีน อ่านตัวเลขเป็นภาษาจีนเออ เอาว่ามันดิ นะครับแจ้งเตือนนะครับแต่ตัวแอปภาษาจีน เสร็จแล้วก็นี่มีตัวของ Notification ตัวของไอตัวของแจ้งอุณหภูมิแจ้งนะ ว่าเราแบงคอกนะครับเราอยู่จุดจุดไหนเราสามารถ location ได้ปกติ แต่เมื่อเราสมมติเราเราต้องการทราบ พยากรณ์สิบห้าวันเมื่อเราคลิกเข้าไป ไม่เป็น ไม่เป็นภาษาจีนด้านบน ด้านอ่าข้างหน้าเป็นภาษาไทยข้างบนเป็นภาษาจีนเหมือนมันอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่จีนอ่ะ <laughs> เอามันดิอ่าเปรียบเทียบกับอ่ะซัมซุงอ่ะ ซัมซุงเนี่ยพอคลิกเข้าไปอะไร มันก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับมันจะเป็นแจ้งพวกอ่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า นู่นนี่นั่น นะครับมัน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 ก็แจ้งหมดเลย นะครับนี่แหละนี่อันนี้คือปัญหาหนึ่ง นะครับที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องไลน์แจ้งเตือนไหมแจ้งนะครับแจ้งเตือนปกติ แต่ว่าต้องไปเซตค่าอย่าลืมนะต้องไปเซตค่า ต้องไปเซตค่า คือการเซตค่าเนี่ยคุณแค่จิ้มเข้าไปที่ แอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ อ่า มันจะมีให้ นำเข้าไปที่อะไรวะ ข้อมูลแอปนะครับ จิ้มไปที่ข้อมูลแอปเสร็จแล้วเนี่ย คุณไปการใช้แบตเตอรี่นะครับ การใช้แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีสามอันให้เลือก อนุญาตกิจกรรมพื้นหลังก็คือเหมือนแบบเราออกออกจากแอปนั้นไปปุ๊บเนี่ย มันก็ยังอนุญาตให้มันสามารถรันได้อยู่ในพื้นหลัง ปกติแล้วเมื่อ เมื่อเราลงแอปเนี่ยนะ ถ้าเป็นรอมจีนเมื่อไหร่นะ มันจะถูกบังคับให้จำกัดกิจกรรมพื้นหลัง มันเธอมันเลยทำให้เครื่องเร็วขึ้น เครื่องไม่อืด อันนี้อันนี้เทคนิคหนึ่งของรอมจีนเป็นแบบนี้ นะครับ อย่างถ้าคุณขายของผ่านพวก อ่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ การแจ้งเตือนก็มีแต่ก็ต้องสุดท้ายแล้วคือเราต้องไปนั่งเซตอะ เราต้องไปนั่งเซตถามว่ามันเร็วมันดูลื่นดูลื่นไหลไหมใช่มันดูลื่นไหลเพราะว่าแอปขยะมันไม่มี แอปหลายๆอย่างที่มันถูกลงเป็นแอปเริ่มต้นมาเนี่ย เราสามารถลบได้หมดเลยยกเว้นแอปพลิเคชัน System ที่มันในนี่อยู่แล้วอ่ะอีกอย่างหนึ่ง เรื่องของธีม ใช้งานไม่ได้ ธีมที่สมมุติเราใช้ในการดาวน์โหลดธีมของ รอมต่างๆของแต่ละยี่ห้อเนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ยมันสามารถเซตดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นซื้อกิจกรรม วอลเปเปอร์ได้ อันนี้ ซื้อไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย แม้แต่ ติ๊กคำว่า เนี่ย all service ตรงเนี้ยมันจิ้มไม่ได้เลย เนี่ยเนี่ยอันนี้แหละเนี่ยนะครับปัญหาหลักอีกหลักหนึ่งคือเรื่องของ ธีมที่คุณจะเปลี่ยนไม่ได้ นะครับ เรื่องของการลงแอปเนี่ยลงได้หมดนะครับแล้วก็การลื่นไหลเรื่องกล้องเนี่ยใช้งานได้ปกติ กล้องเนี่ยใช้งานได้ปกตินะครับ มีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็ไลฟ์ประมาณนี้ครับประมาณสิบนาที สิบถึงสิบห้านาทีนะครับก็เฮียขายของไปด้วย นะครับอยู่พหลโยธินหกเก้าทับแปด ขายน้ำนะครับขายข้าวก็สามารถเข้ามาอุดหนุนได้ นะครับ ช่วงนี้ปลายปีก็จะเงียบๆหน่อย นะครับเฮียทำช่องแยกมาจากช่องตัวเฮียตีไรเดอร์ขายกาแฟนะครับเป็นช่องตัวเฮียตี๋ไอทีโมบายจริงๆช่องนั้นน่ะก็มีการแนะนำเกี่ยวกับไอ้นี้อยู่แล้วแต่ว่าคืออยากจะแยกช่องมันออกมานะครับทำให้ดูมันเป็นกิจจลักษณะ นะครับ นี่ล่าสุดเอาอีกแล้วเนี่ย ควบรวมเอเจนซี่โฆษณาปลดพนักงานกว่า สี่พัน คน เนี่ย ก็ถืออันนี้ใช้มายังไม่ครบหนึ่งปีนะ ได้แล้วเพราะว่า น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบเอ้ยไม่ใช่แปดเดือนประมาณแปดเดือนเพราะว่าเฮียใช้ ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตใน แอปส้ม นะครับ เดือนแปดเดือนเก้าเข้าเนี่ยอันนี้เข้าเดือนเก้าแล้ว นะครับก็ยังใช้อยู่เฮียว่าอันน่าจะใช้ไปยาวๆแหละคืออยากใช้ไปยาวเฮียมีเครื่องจีน สองเครื่องมีตัวของ อ่า Realme จี ที หก นะครับเครื่องหนึ่ง แล้วก็ แค่สองเครื่องนี่แหละ Realme จี ที หก เนี่ยเป็นเป็นรอม Realme เลย เนี่ยครับตัวนี้ นะครับเป็น Realme ยู ไอ เจ็ด นะครับตัวนี้ เนี่ยกล้องด้านหลังเห็นปะ Realme Realme เนี่ยเฮียว่าแม่ง work มากเรื่องการจัดการความร้อนแม่งโคตรดี นะครับคืออย่างที่บอกแหละว่า รอมจีนอ่ะมันถูกพัฒนามาแบบ เมื่อคุณลงแอปพลิเคชันใหม่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะถูกให้เซตค่าให้เป็น กิจกรรมพื้นหลังเนี่ยไม่สามารถ run ได้แล้วต้องไปแก้ไข นะครับแค่นั้นเองแต่เรื่อง Realme เนี่ยผิดหวังเรื่องกล้องแค่นั้นเองแต่เรื่องรอมเรื่องอะไรพวกนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับดูดิ เรื่อง เอาไว้ไลฟ์สดหรือเอาไว้ไลฟ์ไอเนี่ยนะครับถ่ายวิดีโอนานอ่ะโคตรดีอ่ะ คือแม่งไม่ร้อนเลยอ่ะ การจัดการความร้อนดีมากๆนะครับ ตัวของ Realme ตัวนี้ ครับมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาอ่าเดี๋ยวมาไลฟ์เป็นประจำมาพูดคุยกันเป็นประจำเรื่องมือถือจีนนะครับ ส่วนมากสั่งแนะนำให้สั่งผ่านตัวของ แอป e-commerce ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการันตีจะได้ไม่ถูกโกง อ่ะบอกตรงจะได้ไม่ถูกโกงมันมีการันตีอย่างน้อยคุณก็ได้ของแน่นอน พวกนี้จะเป็นพวกคล้ายๆนายหน้าแหละก็คือ เมื่อเราเป็นการ pre-order เนาะสมมุติเราสั่งของไปปุ๊บเนี่ยเขาจะสั่งของมาจากจีน สั่งของมาจากจีนลงมานะครับเขาถึงบอกว่า pre-order ประมาณสิบห้าวัน เขาจะสั่งของจากจีนเข้ามาประมาณหนึ่งหมื่นบาท รีบๆสั่งเพราะอะไร เดี๋ยวจะโดนภาษี นะครับ เพราะว่าบางทีเราสมัยช่วงก่อนนะเกิน ไม่เกินพันห้ามันมันไม่เสียภาษีเนาะ เดี๋ยวต้นปีหน้าปุ๊บโดนเก็บทุบเลย นะครับรีบๆสั่ง ราคาน่าจะน่าน่าจะขึ้นมาแล้วแหละ นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ